สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบก
อันนี้เพลงประจำตัวครูบาสเนี่ย ครูบาสชอบโบกอยู่ครูบาส
โบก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  ลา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  ท่าต่อไป
ชุดนี้ไม่มันไม่แพ้ชุดอื่นเลยนะคะ
ท่า เอวไปด้วย บิดเอวต้องบิด
พวงมาลัยยังอยู่นะคะโยกขนาดนี้พวงมาลัยต้องเข้าแล้ว
บิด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  ลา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 ท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 
เรายังอยู่ในชุดการแสดงนะครับ พวงมาลัยของเราอยู่เพียบเลยนะครับจับจ่ายกันได้เลยนะครับ
พวงมาลัยยังไม่หมดนะคะผู้ปกครองคะเต้นแรงขนาดนี้นะคะ
ครูบาสส่งประกวดครับที่นี้ครูบาสส่งประกวด สำหรับรางวัลของเรายังอยู่นะครับ หางบัตรของเรานะครับ100เท่ากับ1หางบัตรนะครับ
เฮ้ยพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย
ใช่คนไหมเนี่ย
โอ้โห
จบลงไปแล้วนะครับ จบไหม
ขอเสียงปรบมือให้นักเรียนชั้นป.4 หน่อยนะคะ
ฝึกซ้อมโดยครูบาสนะครับ เพราะว่าครูบาสชอบโบกอยู่นะครับ
ผู้ปกครองพวงมาลัยยังไม่หมดราวเลยนะคะ
ครับผม
ใครจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเหมาของเราก็เหมาได้นะคะ หมดราวนะคะ
เดี๋ยวกาแฟของเราก็เลยหนึ่งชุดสุดท้ายนะครับ
ค่ะชุดนี้นะคะ 19 ชีวิตนะคะเต้นเก่งทุกคนเวทีข้างหลัง